สวัสดีค่ะ พบกับอิงในช่องวันผีคืนขนลุกนะคะ ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องในวันนี้ อิงขออนุญาตเจ้าของสถานที่ รวมถึงดวงวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านที่อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ขออิงได้เล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์และแบ่งปันประสบการณ์ โดยไม่มีเจตนาลบหลู่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าอิงพูดสิ่งใดผิดพลาด หรือล่วงเกินไป อิงกราบขอขมาเอาไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในตัวเมืองพัทยา เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่เต้ย รุ่นพี่ของผู้เล่า ในตอนที่เขายังอายุ 12 ปี สมัยนั้นในโรงเรียนของพี่เต้ยจะมีการคัดตัวนักกีฬาโรงเรียน เพื่อไปเข้าค่ายแข่งขันกีฬากับโรงเรียนที่อยู่ในเครือเดียวกัน ซึ่งตัวพี่เต้ยเองก็เป็นหนึ่งในนักกีฬาฟุตบอลที่ต้องมาเข้าค่ายเก็บตัวร่วมกับรุ่นพี่นักกีฬาคนอื่นๆ ทำให้มีนักกีฬาจำนวนมากจากโรงเรียนต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ร่วมกันในโรงเรียนแห่งนี้ เนื่องจากมีการจัดแข่งขันกีฬาหลากหลายประเภท ในตอนนั้น พี่เต้ยเป็นนักกีฬาฟุตบอลตำแหน่งกองหน้าที่ถือว่าเป็นที่น่าจับตามองคนหนึ่ง เพราะพี่เต้ยเป็นผู้เล่นกองหน้าที่คนในทีมสามารถวางใจได้ว่าเขาจะสามารถทำประตูและพาทีมชนะ พี่เต้ยเก่งมาก ถึงขนาดที่จำเป็นจะต้องไปฝึกซ้อมร่วมกับรุ่นพี่ เพราะคนในรุ่นราวคราวเดียวกันเล่นสู้พี่เต้ยไม่ได้เลย โดยการที่เป็นนักกีฬาที่เก่งขนาดนี้ทำให้พอจะมีสาวๆมาชื่นชอบพี่เต้ยอยู่บ้าง แต่โดยนิสัยของพี่เต้ยแล้ว เขาเป็นคนที่สนใจแต่การเรียนกับกีฬา จึงไม่ได้สนใจเรื่องความรักเลยสักนิด ในการมาเก็บตัวของทุกคนต้องผ่านการอนุญาตจากทางผู้ปกครองและอาจารย์ในโรงเรียนซะก่อน เนื่องจากจำเป็นจะต้องมาพักอาศัยอยู่ที่โรงเรียน จนกว่าการคัดเลือกนักกีฬาจะจบลง จะพักผ่อน ฝึกซ้อม แข่งขัน ก็ล้วนทำอยู่ในขอบเขตของโรงเรียนนั้นทั้งสิ้น ทำให้ทางบ้านของพี่เต้ยเป็นห่วงอย่างมาก เรียกได้ว่าถ้าไม่จำเป็นจะต้องส่งมาเข้าค่าย ครั้งนี้ก็จะไม่อยากปล่อยออกมานอนที่โรงเรียนอย่างแน่นอน เพราะพี่เต้ยเป็นลูกชายคนเดียวที่ครอบครัวรักมาก แต่ก็ต้องยอมเพื่อให้ลูกชายเนี่ยได้ทำตามความฝันของตัวเขาเอง และการที่มีนักเรียนมารวมตัวกันจำนวนมากแบบนี้ ก็คือจุดเริ่มต้นของประสบการณ์หลอนที่กำลังจะเกิดขึ้นทั้งหมด วันที่มาเข้าค่าย ทุกคนต่างเลือกจับจองที่นอนของตัวเอง ในตอนนั้น หนังสือที่ได้บอกเคล็ดทำให้คนรักเนี่ยกำลังได้รับความนิยมอย่างมาก เด็กผู้หญิงที่มาเข้าค่ายก็ได้เอาหนังสือพวกนั้นมาด้วย แม้ในหนังสือจะเขียนบอกให้ทำอะไรแปลกๆหลายอย่าง แต่ด้วยความที่เป็นเด็กก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วก็อยากจะลองทำตามเล่นๆ จากเหตุการณ์นี้ ตัวพี่เตยไม่ได้รู้เลยว่า เขาเองก็กำลังจะพบกับเรื่องแปลกๆ ที่ตัวเขาคาดไม่ถึง ในคืนแรก พี่เตยรู้สึกเหนื่อยมาก แค่เก็บของให้เรียบร้อย ก็ไม่อยากทำอะไรอีกแล้ว เขาจึงรีบไปอาบน้ำร่วมกับเพื่อนๆคนอื่น หวังว่าจะรีบกลับมานอนพักผ่อน เพราะในวันรุ่งขึ้นก็ต้องรีบตื่นมาซ้อมตั้งแต่เช้า หลายๆคนจึงรีบเข้านอนไป แต่บรรยากาศในวันนั้น กลับวังเวงอย่างน่าประหลาด กลางดึกคืนนั้นเอง ด้วยความคึกคะนองของเด็กผู้ชาย ที่เมื่อได้มาอยู่รวมกันหลายๆคน ก็ทำให้มีนักเรียนรุ่นพี่บางคน แอบลองดี เล่นผีถ้วยแก้ว โดยที่ไม่ได้บอกอาจารย์ เล่นกันด้วยความสนุก รุ่นน้องหลายๆคนในห้อง รวมถึงตัวพี่เต้ยก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไร เพราะในตอนนั้นคิดว่าถ้ารุ่นพี่เล่นกันอยู่ พวกรุ่นน้องก็ห้ามไปยุ่ง แต่พอเล่นไปได้สักพัก พวกรุ่นพี่ก็เริ่มกลัวกันขึ้นมา จนมีคนหนึ่งในนั้น ชักนิ้วออกจากแก้ว หลังจากนั้นก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นกับเขา เขาเริ่มมีอาการชัก เสียงพูดที่เคยเป็นเสียงวัยรุ่นผู้ชาย ก็กลายเป็นเสียงทุ้มเหมือนกับคนแก่ อายุราวๆ40 ปี รุ่นพี่คนนั้นพูดขึ้นมาว่า เอาบุหรี่มาให้กูเดี๋ยวนี้ เอาเหล้ามาให้กู เอาของกินมาให้กูเยอะๆ กูหิว ด้วยความตกใจกลัว ทุกคนก็เอานิ้วออกจากแก้วกันในทันที ทุกอย่างตกอยู่ในความชุลมุนวุ่นวาย เด็กที่มีอาการแปลกๆ ก็ยังไม่หยุดส่งเสียงบอกให้คนเอาของมาให้ หนำซ้ำยังทำร้ายร่างกายตัวเอง ทั้งตบหน้า ใช้เล็บขูดใบหน้าจนเลือดไหลตามรอย เอามา กูหิว เอามา กูหิว ไม่นาน คนทั้งห้องก็เริ่มตื่น เสียงในห้องนอนเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆด้วยความหวาดกลัวต่อสิ่งที่เกิดขึ้น จนมีคนไปตามกลุ่มอาจารย์ให้มาดู พี่เต้ยไม่ได้รู้สึกกลัวเรื่องแปลกๆพวกนี้ เพราะโดยนิสัยของเขาแล้ว เขาไม่ได้กลัวเรื่องผีอยู่แล้ว อีกทั้งยังพกสร้อยพระเอาไว้กับตัว เขายืนมองความวุ่นวายนิ่งๆ จนอาจารย์มาถึง อาจารย์ได้เข้าไปจับตัวรุ่นพี่คนนั้น แต่แรงของอาจารย์ 7-8 คนก็ยังเอาไม่อยู่ สุดท้ายก็ต้องยอมเอาของตามที่รุ่นพี่คนนั้นร้องขอมาให้ ทั้งบุหรี่ เหล้า ข้าวเป็นหม้อๆ เอามาตั้งเอาไว้ให้ จากที่รุ่นพี่คนนั้นเป็นคนที่กินข้าวจานเดียวก็อิ่มแล้ว แต่กลับจัดการกินอาหารเป็นหม้อ ดื่มเหล้าเป็นลัง และสูบบุหรี่เป็นมวน จนไม่เหลือแม้แต่น้อย อาจารย์ต่างพากันตั้งข้อสงสัยถึงสิ่งที่เด็กคนนี้เป็น ว่ามันคืออะไรกันแน่ หรือนี่จะคืออาการผีเข้า เพราะไม่เคยเจออาการแบบนี้มาก่อน จึงเริ่มถามหาพระจากเด็กคนอื่นๆ พี่เตยเห็นดังนั้น ก็ถอดสร้อยพระออกมาถือเอาไว้ แล้วเดินอ้อมไปด้านหลังของรุ่นพี่คนนั้น โดยไม่ให้ใครสังเกตเห็น แต่การที่อาจารย์ไล่ถามเด็กเพื่อเอาพระ ก็ทำให้วิญญาณเริ่มรู้ตัว จึงพูดท้าทายออกมา กูไม่กลัวหรอกพระ ดวงวิญญาณยังคงใช้คำพูดท้าทายอย่างต่อเนื่อง วางตัวเหมือนว่าไม่ได้หวาดกลัวต่ออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ พอสบจังหวะ พี่เตยก็เอาสร้อยพระของตัวเองคล้องคอของรุ่นพี่คนนั้นเอาไว้ ทันใดนั้น อาการประหลาดทั้งหมดก็หายไปราวกับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน คนที่มีอาการแปลกๆ พอหายก็อาเจียนเอาทุกอย่างที่กินเข้าไปออกมา เรียกได้ว่ากินเข้าไปเท่าไหร่ก็เอาออกมาทั้งหมด จบคืนนั้น รุ่นพี่ก็ถูกสอบสวนเรื่องราวทั้งหมด และโดนลงโทษตามความเหมาะสม เช้าวันต่อมา ไม่มีใครพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานกันเลยสักคน คนที่ถูกผีเข้าก็ทำตัวเหมือนกับว่าเมื่อคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยังคงมาซ้อมวิ่ง เตะบอลได้ตามปกติ ปกติเกินไป จนเหมือนว่าเหตุการณ์ผีเข้าเมื่อคืนนั้น ไม่มีอยู่จริง แต่พี่เต้ยกลับยังมีคำถามที่ติดอยู่ในใจ ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น สิ่งที่เห็นผ่านดวงตาของตัวเอง สิ่งที่ได้ยินผ่านหูของตัวเอง ทั้งหมดนี้มันคือเรื่องอะไร และคำถามนั้น มันก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของพี่เต้ย ไปตลอดทั้งวัน ตกดึกคืนนั้นเอง ขณะที่เป็นช่วงเวลาพักแยกย้ายอาบน้ำ ฝั่งห้องอาบน้ำของผู้หญิงก็มีเสียงกรี๊ดดังขึ้น พร้อมกับเสียงทุบประตูที่ดังขึ้นรัวๆ ทุกคนทั้งนักเรียนและอาจารย์ต่างกรูกันไปยังห้องนั้นในทันที แล้วก็ได้พบว่า มีเด็กนักเรียนหญิง ที่มีอาการคล้ายกับที่เกิดขึ้นเมื่อวานไม่มีผิด มีน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปเหมือนกับเป็นชายแก่ แล้วก็กล่าวขึ้นมาว่า จะไล่กูไปไหนอีก กูไม่กลัว สิ้นคำนั้น ก็ถูกพี่เต้ยที่โผล่มาเงียบๆ คล้องพระใส่คอไปอีกราย แล้วอาการต่างๆ ก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง ทุกคนเริ่มคิดแล้วว่าจะรับมือกับเหตุการณ์นี้อย่างไรดี เพราะคนที่แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งสองครั้งนี้ มีแค่พี่เต้ยคนเดียว โดยที่พี่เต้ยเองก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่พอเจอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาถึงสองครั้ง พี่เต้ยก็ต้องการหาความจริงของเรื่องทั้งหมด เขาจึงเลือกที่จะเดินไปถามครูตรงๆว่า ครูครับ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันคืออะไรเหรอครับ ผมสงสัยมา2 วันแล้ว และทั้ง2 วันนี้ก็เป็นผมคนเดียวที่ช่วยแก้เรื่องแปลกๆพวกนี้ ถ้าครูรู้อะไร ครูช่วยเล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ ท่าทางมั่นใจของพี่เต้ยทำให้อาจารย์ยอมเล่าให้ฟังว่า แท้จริง วิญญาณที่คอยสิงร่างนักเรียน คือภารโรง ที่เคยอยู่ในโรงเรียนนี้ ซึ่งชื่อว่าลุงแต้ม ในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาทำแต่ความชั่ว ทั้งลักขโมยของในโรงเรียน ยักยอกอาหารกลางวัน และเอาของกินของนักเรียนไปขายเพื่อเอาเงินเข้าตัวเอง และอีกมากมาย ในตอนที่เขาตาย ก็เป็นเพราะว่าเขากระโดดตึกลงมา และตึกนั้น ก็คือตึกที่พวกนักเรียนใช้พักอาศัยกันนั่นเอง เรื่องราวผ่านมานานมาก จนตัวอาจารย์มั่นใจว่าดวงวิญญาณของเขาน่าจะได้ไปเกิดใหม่แล้ว แล้วก็น่าจะไม่เกิดเรื่องประหลาดอะไรขึ้นอีกแล้ว แต่การเล่นผีถ้วยแก้ว ได้ไปปลุกดวงวิญญาณของลุงแต้มขึ้นมาทำร้ายนักเรียนคนอื่นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ พี่เต้ยจึงเลือกจะเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับครอบครัวและผู้ใหญ่หลายๆคน เพื่อหาแนวทางแก้ปัญหา เพราะคนในครอบครัวของพี่เต้ยเป็นผู้ทำวิปัสสนากรรมฐานอยู่เป็นประจำ ส่วนนี้จึงทำให้พี่เต้ยเป็นคนที่ไม่ได้กลัวเรื่องผีสาง เมื่อปรึกษาเรียบร้อย จึงได้รับคำแนะนำมาว่าให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล สวดส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ก็เลยจัดงานทำบุญเลี้ยงพระครั้งใหญ่ขึ้นที่โรงเรียนแห่งนั้น และนักเรียนที่เล่นผีถ้วยแก้วก็ต้องบวชเป็นสามเณรทั้งหมด หลังจากนั้นก็ดูเหมือนจะไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นอีก จนมาเกิดขึ้นกับตัวพี่เต้ยเอง ในตอนที่พี่เต้ยกำลังนอนอยู่ ก็มีเสียงดังขึ้นข้างหูของเขาว่า ขอบคุณนะครับ ที่ทำบุญให้ ขอบคุณมากๆ ที่ดูแลกัน พี่เต้ยจึงสลึมสลือตื่นขึ้นมา แล้วก็พบว่ามีร่างของคนแก่คนหนึ่งกำลังก้มกราบตัวเองอยู่ ครั้งนี้อีกฝ่ายไม่ได้มาด้วยจุดประสงค์ร้าย เพราะมาด้วยชุดสีขาวสะอาด แสดงให้เห็นว่าเขามาเพื่อที่จะขอบคุณพี่เต้ยจริงๆ ก่อนที่ดวงวิญญาณจะหายไปต่อหน้าต่อตา แล้วพี่เต้ยก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากฝัน จบเรื่องราวทั้งหมดนั้น ลงด้วยฝันสุดท้ายถึงดวงวิญญาณของภารโรง เรื่องหลอนในครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะความอยากรู้อยากลอง การเลือกจะลองดีกับสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ใช่เรื่องที่ดีเสมอไป เพราะนั่นอาจจะเป็นการไปปลุกดวงวิญญาณที่ยังคงหลับไหลณที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ให้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อคิดให้ดีแล้ว หากว่าไม่มีคนแบบพี่เต้ยคอยช่วยเหลือ ก็ไม่อาจรู้เลยว่า บทสรุปของเรื่องราวเหล่านี้ จะเป็นอย่างไร หากชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องวันผีคืนขนลุกกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ